ไต่เชียสีเทียน ห่วงละเกาเคียง หงเสียงหงเชีย หงเชียกังเหนือ หัวหงไทยเสียงเหล่ากง กิบกิบอยู่ลูกเลง ไต่เชียสีเทียน ห่วงละเกาเคียง หงเสียงหงเชีย หงเชียกังเหนือ หัวหงไทยเสียงเหล่ากง กิบกิบอยู่ลูกเลง ไต่เชียสีเทียน ห่วงละเกาเคียง หงเสียงหงเชีย หงเชียกังเหนือ หัวหงไทยเสียงเหล่ากง กิบกิบอยู่ลูกเลง ไต่เชียสีเทียน ห่วงละเกาเคียง หงเสียงหงเชีย หงเชียกังเหนือ หัวหงไทยเสียงเหล่ากง กิบกิบอยู่ลูกเลง
ภาษาจีน
ไต่
ภาษาเขาภาษาไทยดีกว่า
เสีย เป็นภาษาไทย
เฮียคะ มาภาษาจีนให้หน่อย
เฮียดูช่วย
เอาเก้าอี้ไปให้เฮียนั่ง หน้าเหลืองแล้วนะ
นี่
เอาเฮียลงไปนั่ง เอาผ้าเย็นมา พี่ปาเย็นเก้าอี้ให้เฮียนั่งก่อน
ไหนมันจะ
วิวก็ทางไหน
ฝากดูเฮีย
โยน
ที่
แต่
ไอเสีย ไต่ ลง จาก ฟ้า ฟากฟ้า งาม สะ ใช่ งามนะ งามนภา ทิศ
กาด
กาด เชีย ประกาศ ให้ รับรู้ ทุกแห่งหน ฮุบลอยสู่ กลางพิธี กลางหมู่ชน โจ้ ลงดล ยังสถาน ก่อบุญญา ลงมาแนะ ละลงมาโปรดเหล่าปวงศิษย์คุยกีจิตมาจากฟ้าสู่ไม้หลิวกีสะบัดแกว่งไก
ไกว
กลางบท
จิ๋ว
จิ๋ว จิ๋วเหรอ เจริญพรดียิ่งหลิ่ว
ลิ่ว
ลิ่วศิษย์เทวา
ไต่ลงจากฟากฟ้างามนภากาศ เซียประกาศให้รับรู้ทุกแห่งหน ฮุกลอยสู่การพิธีกลางหมู่ชน โจ้ลงดลยังสถานก่อบุญญา ลงมาแนะลงมาโปรดเหล่าปวงศิษย์คุยกีจิตมาจากฟ้าสู่ไม้หลิว กีสะบัดแกว่งไกวกลางบทจิ๋ว เจริญพรดียิ่งลิ่วศิษย์เทวา ไต่เซียฮุกโจ้ลงคุยกีเจริญพรค่ะ รถคู่กองบุญนะคะ
มีใยหรือ
เฮียไม่สบายค่ะ
ร้อน
คุณเปี่ยมสุขครับ
คุณเปี่ยมสุขครับ ธนาคารของถวายมาได้เลย วางเข่าแล้วยื่นถวาย ยื่นถวายถือไว้ครับครับผมส่งให้ผมครับ ซ้ายมือ
ชื่อเปี่ยมสุข ภิญโญรัตนโชติค่ะ เกิดวันอังคารที่ 9 กันยายน 2518 ปีเถาะ ที่อยู่ 116/104 หมู่บ้านแสนสบายวิลเลจค่ะ อำเภอกระทู้ จังหวัด
รับราคาถวายพระจันทร์
ถามเรื่องที่บ้านค่ะพระอาจารย์แล้วก็เรื่องที่ทำงานแล้วก็ที่ดินที่จะซื้อติดกับบ้านที่อยู่อาศัยจะได้ไหมค่ะแล้วก็ลูกชาย
บ้านอยู่สุดท้ายซอยนั่นหรือ
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วจะซื้อฝั่งไหน
ฝั่งที่ติดกันที่ปลูกต้นไผ่เองไว้แล้วเจ้าค่ะ
ฝั่งขวานะครับ
ถ้าหันหน้าเข้าบ้านก็ฝั่งขวาค่ะที่เป็นที่ดิน
บ้านอยู่ทางซ้ายหรือ
ถ้าเข้าจากถนนบ้านอยู่ฝั่งซ้ายเจ้าค่ะ
สีบ้านเหมือน
จีวร
จีวรพระ
พระ
นั่นหรือ
ใช่เจ้าค่ะสีส้มๆเจ้าค่ะ
นึกว่าวัดฮ่าถาม
ถามเรื่องที่บ้านนะคะพระอาจารย์แล้วก็เจ้าที่มีอะไรต้องแก้ไขไหมแล้วก็ที่สำนักงานออฟฟิศค่ะไหว้พระ
คนร่องพิบูลหรือ
กับพี่ชายค่ะคุณแม่อยู่กับพี่ชายค่ะพี่ชายอยู่ที่พิบูล
พ่ออยู่กรมน้ำหรือ
กรมชลประทานใช่เจ้าค่ะ
อาลีสบายดีไหม
ตามอัตภาพค่ะตามอายุขัย
ความจำล่ะ
ความจำคุณแม่เหรอคะ
อาลีครับ
ตอนนี้เริ่มหูไม่ค่อยดีแล้วเหมือนกันค่ะแล้วก็เริ่มถามบางทีถามแล้วก็ตอบไม่ตรงคำถามก็มี
สุภาพยายหรือ
ใช่ค่ะคุณยายค่ะ
อีอยู่ไหน
คุณยายเผาแล้วฝัง แอบเข้าที่วัดที่เผาค่ะ
วัด
วัด ไม่แน่ใจจำชื่อวัดไม่ได้
ฟอฟอ
ผ่อง
ฟองนะ
ของคุณตาค่ะ
อุ้ย อยู่ไหน อยู่ที่ไหนคุณตา
คุณตาเสียนานมากแล้วค่ะไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ซิโก มาไหม
ปีที่แล้วทำบุญให้แต่ไม่ได้มาเจ้าค่ะ ปีนี้ถ้ามาก็มาเจ้าค่ะ
ตั้งให้สามดวงนี้ ทวีหนึ่ง ผ่องหนึ่ง สุภาพหนึ่ง
เจ้าค่ะ
นะ
เจ้าค่ะ
เจ้าที่ไม่มีอะไรดอก อย่าคิดมาก
ขอบคุณเจ้าค่ะ คุณพ่อทวีสบายดีนะคะ
ห้า อีมีบุญอยู่ดอก เป็นข้าแผ่นดินมานานโข
ใช่
อยู่
ใช่เจ้าค่ะ
นะ
ทำงานให้ในหลวงรัชกาลที่9อยู่เจ้าค่ะ
ใช่ กุศลเกิด ไม่ต้องห่วงอีมากดอก
ขอบคุณค่ะ
จะซื้อที่ดินปีอะไร
กะว่าถ้าอากงได้บอกว่าโอเคกลับไปก็จะซื้อเลยเจ้าค่ะ
อยู่ที่พี่ครับ ปีนักษัตริย์อะไรครับ
ปีนี้แหละปีเกิดแล้วคะปีเกิดปีเถาะค่ะ
ปีเถาะ
วันที่วันเดือนปีเกิดครับ
วันที่9กันยายน2518ค่ะ
เลขวันเลยวันเกิด ค่อยจะจัด
ค่อยไปคุยกับเขานะเจ้าค่ะ
การทางเข้าอยู่หมู่บ้านทาง ไม่ใช่ ซ้าย จะมี ศาล สี แดง ตั้ง กวนอีกวนอู
ใช่เจ้าค่ะ
แต่ จริง แล้ว เป็น เจ้า ที่ ของ หมู่
เจ้าค่ะ
นั้น
อ๋อเจ้าค่ะ
เอ็ง ไป ไหว้ ทางไม่ใช่ไหว้บ้าง ไหม
ไปไหว้อยู่เจ้าค่ะ
ขอ พร ดีๆ จะ ซื้อ ที่ ให้ ได้ ให้ถูก ปรึกษา อีเลยนะ
เจ้าค่ะ
ครบ หรือยัง
ที่ออฟฟิศเจ้าค่ะออฟฟิศตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่1/3ถนนวิชิตสงเคราะห์นะคะ หนูจะตั้งตัวพระนะคะตัวพระ
โอ้
ที่
ฮ่องกง
อากงค่ะตรงนี้เหมาะสมไหมอันนี้ทางพรทองแล้วก็ตั้งอากงตัวพระจะมีอาม่าหลวงโจ้แล้วก็เป็นอากงโจ้เป็นตัวที่ห้าแล้วก็ด้านนี้เป็นอากงเชี่ยวโจ้แล้วก็เป็น อากงกวนอูที่เป็นองค์ทองจากปากนาบอนเจ้าค่ะ
ผ่านได้ครับ
อันนี้ระหว่างทางระหว่าง ที่ตั้งตัวพระกับตรงนี้ต้องเป็นสีอะไรไหมคะต้องทาเป็นที่สีขาวใช่ไหมเจ้าคะ
แดง
เป็นสีแดงนะเจ้าค่ะ
ติด กระดาษ ก็ได้ ติดเป็นกระดาษก็ได้ครับไม่ต้องทา
กระดาษสีแดง
เอากระดาษสีแดงก็ได้
ครับ
เจ้าที่ตรงนั้นเป็นอิสลามไหมเจ้าคะ
เป็น แต่ไม่
เคร่ง
เคร่ง
เวลาตั้งของไหว้ตั้งท่านไหม
ใจครับ
แล้วก็บอกว่าให้ท่านใช่ไหมคะ ได้
ใช่
อากงคะพอดีว่าข้างๆที่ออฟฟิศตรงเนี้ยค่ะที่แบบไม่ไกลกันเขาจะสร้างประมาณแบบ โรงงานผลิตไฟฟ้าขนาดย่อยอะค่ะแล้วหนูก็กังวลว่าจะ ไฟฟ้าค่ะในอนาคตเนี่ยอากงว่าหนูควรจะอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วหนูถึงจะขยาย
จะ ย้าย ต้องย้าย หลัง วันเกิด
มันก็อีกนานหลายปีแล้วเจ้าค่ะพอเสร็จแล้วหนูค่อยมาย้าย
ได้
ออฟฟิศที่ออฟฟิศใหม่ที่ควรหาควรหันไปไหนเป็นมงคลคะ
ใจ
จาก
ครับ
อากงขาลูกชายปีหน้าชงเจ้าค่ะ ก็
ก็ แก้ชง
แก้ชงแล้วทั้งปีนี้พอจะมีอะไรที่ทำไว้
สะสม
เรื่อยๆได้จ้ะ
เลย อย่า กลัว ถ้ามีบุญ แลกุศล นะ
กลุ่มบารมีเทวาอาจารย์ฝากมาบอกว่าให้อากงเมตตาให้พรกลุ่มสมาชิกด้วยเจ้าค่ะโดยเฉพาะอันนี้ผมขอเองและคุณแล้วก็เผื่อที่จะได้ ปัจจัยมาออกโรงทานหล่อพระนะคะเจ้าค่ะขออากงเมตตา
กุศล หนุนนำ
สู่หมู่
ส่ง ผู้ ทรงอยู่ แล้ว ไม่ ต้อง ได้ พร อะไร ดอก พร จากกุศล ใหญ่ ยิ่ง ยิ่ง ใหญ่ นัก ขอให้ ผ่าน ทุกอย่าง มี โชค ภัยโชคชัย เถิด
ทีนี้เรื่องคุณแม่กับพี่ชายขออนุญาตปิดเสียงได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก็ขออนุญาตเลยนะคะ
ก็ปิดเสียง วิวสต็อปเลย
ขอบคุณนะคะ พูดได้ไหมคะ
พูดครับพูดได้
พี่ชายของหนู
รู้